นี่ครับสุดยอดนะครับฝีมือ ในตำนาน
ส่วนเรือก็ขับกันระมัดระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวมัน จะมาห้าเดือนก่อน เรารู้กันนะครับว่าวันนี้ใครเป็นเจ้าสนาม
มาแล้วครับมโนมาแล้วครับ
นะครับ
นี่ครับสุดยอดนะครับฝีมือ ในตำนานครับมโนครับมโน
ส่วน ส่วนรถไม่เหมือนเรือ เรือนี่ ลำละสองชื่อ ที่ผมไป ภาครถมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สองร้อยชื่อ โอ้โหแข่งกันหายากเลยสองร้อยชื่อ ขนาดชื่อหนึ่งให้แค่ลงแค่อ่าเครื่องตัวเดียวลงได้ห้าชื่อ สองร้อยชื่อโอ้โห บอกงามไส้เลยไปแข่งรถนี้ดีจริงๆเลยโอ้โห โดนเลยแข่งรถไปเจอกัน ปีหน้าเลย สงกรานต์ก็ติดต่อมาแล้ว
ดีเจท้ายสนามมาไหมดีเจ
ก็ตอนนี้ก็ใครยังไม่ได้มาสมัคร
มันไม่มา
อีกสิบนาที ผมจับฉลากนะครับลูกยามาฮ่า
ใช่นะครับแล้วก็รุ่นที่สองนะครับจะเป็นสิบแปด
สิบ สิบแปด
นะครับก็สมัครได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับสิบแปด แล้วก็จะเป็น บี เก้า สามแหวน นะครับ มาสมัครได้เลย นะครับแล้วก็โอเพ่นสองแหวน
ใช่
นะครับ วันนี้มีด้วยกันหกรุ่นด้วยกัน
เร็วครับเร็วยามาฮ่า ยามาฮ่าเร็วๆเลยครับใครยังไม่ได้สมัครมาสมัครได้เลย ผมจะจับฉลากแล้วนะครับยามาฮ่า ส่วนเรือก็ขับกันระมัดระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะจมไป นะครับจมแล้วก็มันเอ่อก็ไม่ดีเท่าไหร่ เอ่อรู้สึกว่าจะเจอแล้วเมื่อกี้นี้